สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับเงินคนชอบเล่า จะพามาชมนะครับการ ทำบุญตักบาตรนะครับในงานปริวาสกรรม นะครับที่วัดบ้านโคกงิ้ว นะครับเนื่องด้วยในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสิ้นสุดนะครับของ อาการ ปฏิบัติตนรักษาศีลนะครับใน งานปริวาสกรรมหรือว่าการเข้ากรรมนะครับ วันนี้ผมก็เลย ได้มาทำบุญตักบาตรนะครับถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์ก่อน นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมาอีกครั้งหนึ่ง การที่เรามาวัดนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเรื่อง ภัตตาหาร นะครับเราจะนำภัตตาหารนะครับมาใส่รวมกันเอาไว้ก่อน นะครับโดยทางคณะกรรมการวัดนะครับก็ได้จัดเตรียมภาชนะเอาไว้ นะครับเป็นถ้วยถังกะละมังหม้อนะครับ การใส่อาหารก็จะแยกใส่ตามรายการต่างๆครับอย่างเช่นของแห้ง
กำลังของเราไปเรื่อยๆ
อของ
ตั้งแต่
พวกแกงพวกอะไรก็จะแยกเป็นรายการรายการนะครับจะไม่ปะปนกัน
ขยับไปเยอะทุกๆปีนะครับทุกๆปีก็
นะครับคือมาใส่รวมกันไว้ตรงนี้ก่อน
แต่ละอย่างแต่ละอย่างจนมาถึงปีนี้
วันนี้ถือว่าคนก็มาทำบุญกันเยอะนะครับมาเยอะมาก
ครั้งสุดท้ายก็คือเทพื้นคอนกรีต
อันนี้พามาดูบริเวณตรงที่
โบสถ์
ได้นำภัตตาหารนะครับมาใส่สำรับเอาไว้ก่อน
นะครับ สายบุญท่านใดที่จะ
นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราใส่
โอกาสอย่างนี้หา
ภัตตาหารเสร็จ
เกี่ยวกับการ
ส่วนส่วนข้าวนะครับข้าวสุก
ถือว่าเราได้จับจอง
เราก็รอใส่บาตร
จองพระแม่ธรณี
เพราะว่าเวลาสามโมงเช้านะครับ
ธรณีไว้ในพุทธศาสนาของเรา
พระสงฆ์นะครับท่านจะเดินบิณฑบาต
วิสุทธา
นะครับเดินบิณฑบาตข้าวข้าวสุก
มีมาตั้งแต่สมัย
การเดินก็เดินรอบศาลาการประเรียนนะครับ โดยจะมีศาลาการประเรียน ส่วนตรงนี้เป็น
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ศาลาเหมือนศาลาจัดกิจกรรมนะครับ พอมาถึงนะครับผมก็ ก็คือมามาแลกตังก่อนนะครับเอาใบ เอาใบใหญ่มาแลกตังใบเล็ก เพราะว่าเราจะต้องมีการทำบุญ หลายๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ทำบุญบำรุง บำรุงวัดนะครับค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าช่วยที่ กองบุญพระป่าอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีกองบุญหลายอย่างนะครับที่เราจะไปร่วมทำบุญกัน ก็เลย แลกนะครับแลกเงินนะครับเป็น แบงค์ย่อย นะครับเพื่อได้มาหลายๆใบ จะได้ทำบุญได้หลายๆจุด การทำบุญเราก็ทำตามกำลังนะครับกำลังทรัพย์ของเรา นะครับใช่ว่าเราจะทำมากทีเดียว การทำบุญเราก็ ทำสะสมเสบียงบุญไปเรื่อยนะครับ
เห็นนะ สองคนมามากๆก็อยู่นะครับ
ทำน้อยได้น้อยทำมากได้มาก
จะอวยพรพระคุณเจ้าอวยพรทางวัด
ทำนานๆก็ได้ทำน้อยทำนานๆก็จะได้มากไปเอง
ก็เชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วก็
นะครับการทำบุญก็ขึ้นอยู่ครับ ศรัทธาของเรา
ไฟของเรานะครับ
นะครับเราตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
วันนี้วันอาทิตย์ อาจจะเลื่อนเวลาไปสักนิด
ในการทำบุญให้ทานนะครับอานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน
ลงดินนะ อันนี้คือคำที่บรรพบุรุษของเราท่านได้กล่าวตักเตือนเราเอาไว้
นะครับส่วนตรงนี้นะครับเราจะไปทำบุญที่
อย่างเช่นประการแรกอย่างมาสู่สาย
ต้นผ้าป่านะครับอีกจุดหนึ่ง
นะแต่น้องหนีลงมาทางนี้
ก็คือจะมีของบุญหลายจุดด้วยกันนะครับ
ตีสี่ห้ามาถึงสวนสวนมันแล้วนะครับสะพาย
ก็ทำบุญหลายๆจุดหลายๆที่
คน
นะครับแต่ละจุดก็จะมีทางคณะกรรมการนะครับคอย อำนวยความสะดวกให้นะครับสำหรับพี่น้องที่จะมาทำบุญให้ทาน
ประพฤติปฏิบัติตามก็แล้วก็ทำตามนั่นแหละถ้าทำ
ไม่ว่าจะเป็นทำบุญในทุกๆจุดนะครับของบริเวณวัดนะครับมี
บล็อกไม่ดีพิมพ์ไม่ดีตัวอย่างไม่ดีเด็กก็จะนำไปในสิ่งที่
ของบุญหลายของนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมา
ไม่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่
มานั่งนะครับมานั่งต่อแถวกัน
พี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
นะครับบริเวณรอบๆตรงนั้นจะเป็นหอฉันนะครับที่มองเห็นด้านหน้านะครับเป็นหอฉัน
หรือชาวพุทธศาสนิกชนทั้งวัด ที่จะ จูงลูกจูงหลานนะทำในสิ่งที่ดี
ซึ่งทางพระสงฆ์นะครับ
ดังนั้นพี่น้องคณะกรรมการวัด
ตลอดจนผู้ปฏิบัติตนรักษาศีลในการ
ก็ดีแล้วก็
เข้ากรรมนะครับจำนวนสิบวันด้วยกัน
ให้พวกพี่น้องได้มีโอกาส
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจารา เวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว บูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ ขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอาริยพระเมตไตร ในอนาคตการอันใกล้นี้เถิด
ซึ่งในอดีตชาตินานมาแล้ว หญิงค่อมคนนี้ เคยเกิดเป็นกุมาริกา อยู่ในราชสำนักของกษัตริย์ สมัยนั้นพระราชา ได้กราบอาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง มารับบิณฑบาตทุกวัน แต่บังเอิญ ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นั้น ท่านหลังค่อม เวลาเดินหลังท่านจะค่อม กุมาริกา เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินหลังค่อม ก็นึกสนุกสนานด้วยความคึกคะนอง จึงทำท่าเดินเลียนแบบหลังค่อมแบบพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่สนุกสนานของเหล่ากุมาริกาคนอื่นๆด้วยแรงแห่งกรรมอันนี้เอง จึงส่งผลให้นางนั้นเกิดมาเป็นคนหลังค่อม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสถึงบุพกรรม ที่ทำให้นางนั้นเกิดมาเป็นหญิงรับใช้คนอื่นว่า ซึ่งในสมัย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีพระนามว่ากัสสปะ หญิงค่อมคนนี้ เกิดเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเมืองพาราณสี นางได้ใช้ภิกษุณีซึ่งเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง พระภิกษุณีรูปนี้ได้ไปเยี่ยมเยียนบิดาของท่านที่บ้าน ให้ช่วยหยิบกระเช้าเครื่องแต่งตัวให้ พระเถรีรูปที่เป็นพระอรหันต์ก็คิดว่า เออถ้าเรา ว่าเราหยิบให้นางนางก็จะพ้นจากนรก แต่จะเกิดไปเป็นทาสรับใช้คนอื่นเขา ด้วยความอนุเคราะห์ ต่อลูกสาวของเศรษฐี พระเถรีจึงหยิบกระเช้าเครื่องแต่งตัวให้ และด้วยแรงแห่งกรรมนั่นเอง จึงทำให้นางเกิดมาเป็นหญิงรับใช้คนอื่น เมื่อตรัสมาถึงกรรมที่ทำให้หญิงค่อม เกิดมาเป็นคนรับใช้ ให้พระพระภิกษุทั้งหลายฟังแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสถึงบุพกรรม ที่ทำให้นางนั้นมีสติปัญญาเป็นเลิศ สามารถฟังพระธรรมเทศนาครั้งเดียว ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันได้ และยังสามารถจดจำคำสั่งสอนของพระองค์และมาแสดงต่อให้คนอื่นรับฟัง จนผู้ที่รับฟังนั้นบรรลุธรรมถึงห้าร้อยหนึ่งคน พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตชาติหญิงค่อมคนนี้เคยเกิดเป็นกุมาริกา ได้ทำท่าเลียนแบบท่าเดินของพระเจ้าเจ้านั้น ในครั้งนั้น นางได้เห็นพระราชา ได้ถวายข้าว ซึ่งข้าวตัวนั้นมันร้อน ตักลงในบาตรของพระเจ้าพุทธเจ้า หรือผลแห่งอนาคต นั้นอาจไม่ใช่เรื่องข้ามภพข้ามชาติเท่านั้น แต่อาจหมายถึงเรื่อง ที่เราทั้งหลายทำเมื่อวานนี้ หรือหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีที่ผ่านผ่านมา และอนาคตก็อาจหมายถึงหนึ่งนาทีหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าหรือวันพรุ่งนี้ด้วย ฉะนั้นถ้าเราทั้งหลายมองเรื่องกรรม ในอดีตและกรรมในอนาคต ย่นระยะให้มันสั้นลง ก็เป็นเรื่องของชาตินี้ จะทำให้เราเข้าถึงคำที่ว่าอดีตเป็นเหตุของปัจจุบัน ปัจจุบัน เป็นผลของอดีตและเป็นเหตุของอนาคต อนาคตเป็นผลของปัจจุบัน และการที่จะแก้กรรม ได้สำคัญที่สุด ก็คือการแก้การกระทำในปัจจุบันของตนเอง ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ที่ได้มาตักบาตรทำบุญในวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านทุกท่านเลย ตั้งอกตั้งใจมาใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ พระสงฆ์หมู่ใหญ่นี้ท่านก็มาจากทั่วสารทิศ โดยที่ไม่ได้มีการนัดหมายกัน แต่รู้ว่าที่วัดโคกงิ้วมีการปริวาสกรรม ท่านเหล่านั้น ก็มีจิตมุ่งหมายที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมในวัดโคกงิ้ว จึงได้มาเจอเจอกันด้วยผลบุญ เช่นเช่นญาติโยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ที่ได้มาทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ผู้ใหญ่ นะ เรียกว่าโดยที่ไม่ได้นัดหมาย พระภิกษุสงฆ์มีเป็นจำนวนร้อยญาติโยม ทำบุญไปเถิดนะบุญกุศลก็จะมีมากมาย จนไม่อาจที่จะพรรณนาได้ สำหรับผู้หญิง ที่มีรูปโฉมนงพรรณอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แต่พอนางตักน้ำ ยื่นมือไป ขณะที่ยื่นมือไปนั้น พระหัตถ์ของพระราชาก็ได้สัมผัสถูกกับมือของนาง พอสัมผัสถูกเท่านั้นเอง พระราชาก็เกิดความรัก ในนางปัญจปปาทันที และ ในช่วงนั้น พระราชาก็ได้ลักลอบร่วมหลับนอนกับนางในคืนนั้น พอใกล้รุ่งพระราชาก็กลับวัง ครั้นตกตอนเย็น พระราชาก็มาหานาง ปัญจปปาอีก พระองค์คิดที่จะนำนางเข้าไปเป็นพระมเหสีในพระราชวัง แต่ติดอยู่ที่ว่าหน้าตาของนางนั้น มันอัปลักษณ์จริงๆความรักในตัวของนางปัญจปปาทันที แต่ว่านางจะสัมผัสมือ